มาเริ่มต้นข้อแรกในเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายในคอร์สตะลุยโจทย์แล้ว ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน ท่อนไม้สม่ำเสมอถูกตรึงที่จุด C แต่หมุนได้คล่อง เมื่อปล่อยท่อนไม้จากตำแหน่งเอียง หกสิบ องศากับแนว เอ บี พบว่าจะผ่านแนว เอ บี หลังปล่อย สอง วินาที ความเร่งเชิงมุมจะเป็นกี่เรเดียนต่อวินาที เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหมุน ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะเริ่มโจทย์ข้อนี้พี่ก็จะสรุปเนื้อหาให้นิดนึงนะครับ การเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับก็คือการเคลื่อนที่ รอบแกน รอบแกนหมุน หนึ่ง หนึ่ง และถ้าพิจารณาครับแต่ละส่วนเนี่ยก็จะเคลื่อนที่เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แบบวงกลม จะเป็นการเคลื่อนที่แนววงกลม หากพิจารณาที่จุดหนึ่งหนึ่งของวัตถุนะครับสำหรับวัตถุที่หมุนได้อย่างอิสระเนี่ยก็จะเคลื่อนที่รอบจุด ซี เอ็ม หรือ Center of Mass เช่นวัตถุลักษณะนี้นะครับ สมมุติว่า ซี เอ็ม อยู่ตรงนี้ ถ้าพี่ออกแรงตรงกลางเนี่ยดันวัตถุเนี่ยถ้าถ้าถ้าแนวแรงของพี่เนี่ยมันผ่านจุด ซี เอ็ม ตัวตรงเนี้ยนั่นหมายความว่าวัตถุจะไม่หมุนใช่ป่ะครับ ก็แค่เคลื่อนที่ตรงๆก็มันก็แค่เลื่อนที่ไปใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าพี่เนี่ยออกแรงโดยไม่ผ่านจุดหมุนหรือจุด ซี เอ็ม ตรงเนี้ยแน่นอนว่ามันจะมีระยะตั้งฉากถูกป่ะครับ ระยะนี้จะเป็นระยะตั้งฉาก จากแรงถึงจุดหมุนทำให้เกิดการหมุน หรือพูดง่ายๆก็คือว่าวัตถุเนี่ยจะเกิดการหมุนเมื่อมีโมเมนต์นั่นเอง โมเมนต์ก็คืออะไรครับ เราเรียนไปแล้วเรื่องสมดุล โมเมนต์ตัวเนี้ยเราเรียกว่า torque ซึ่ง torque ตัวเนี้ยนะครับจะเท่ากับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโมเมนต์นะ ก็จะเท่ากับ F คูณด้วย R ใช่ป่ะ F คือแรง R คือแขนตั้งฉากนะครับ ระยะตั้งฉากคือ R นั่นเอง ตรงนี้คือวัตถุทั่วๆไปที่ไม่มีแกนหมุน แต่สำหรับวัตถุที่มีแกนหมุนเนี่ย มันก็จะหมุนรอบๆแกนหมุนของมัน ถ้ามีแกนหมุนก็จะหมุนรอบๆแกนหมุน เช่น เช่นรอกครับ ยกตัวอย่างเช่นรอก รอกเนี่ย มันจะมีแกนหมุนใช่ป่ะ มันก็จะหมุนรอบๆแกน แกน แกนตรงเนี้ย ถ้าเราเอามวลมาถ่วงไว้เนี่ย จะเห็นว่ารอกมันก็หมุนไปด้วยใช่ป่ะครับ มันก็จะหมุนรอบๆแกนหมุนของมัน ตรงเนี้ยคือวัตถุที่มีแกนหมุน ยกตัวอย่างเช่น เช่นรอก ล้อรถจักรยาน พวกล้อรถอะครับ พวกใบพัดลม อ่า พวกนี้นั่นเอง ซึ่งสำหรับเรื่องการหมุนเนี่ย ก็เหมือนกับเรื่องวงกลมกับ Simple Harmonic ก็คือน้องเนี่ยต้องจำตัวแปรง่ายๆได้ใช่ป่ะ คือ คือ S เท่ากับ theta r ระยะเชิงเส้นเท่ากับระยะเชิงมุมคูณด้วย r v เท่ากับ omega r a เท่ากับ alpha r ระยะเชิงเส้นคือระยะเชิงมุมคูณด้วย r นะครับ ซึ่งวิธีพิสูจน์เนี่ยพี่ก็พิสูจน์ไปให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดูอีกทีละกัน สมมุติวัตถุนะครับ เคลื่อนที่จากตำแหน่งนี้มาตำแหน่งนี้เป็นระยะ s กวาดมุมไปได้เซตานะครับ เรานิยามว่าเซตาเท่ากับ s ส่วน r นะครับ ตรง ตรง ตรงนี้คือบทนิยาม ระยะเชิงมุมคือเรเดียนเนี่ยเท่ากับ s ส่วนด้วย r นะครับ ดังนั้นจะได้ว่า s เท่ากับเซตา r อ่า ได้สูตรนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็จาก v เท่ากับ s ส่วน t เราแทน s เท่ากับเซตา r ไปครับ จะได้ v เท่ากับเซตา r ส่วน t ใช่ป่ะ แต่เซตา r มันคืออะไร เซตา r มันคือระยะเชิง ระยะเชิงมุมครับ หารด้วยเวลาก็คือความเร็วเชิงมุมใช่ป่ะ ก็คือโอเมก้า r ก็ได้สูตรนี้มาเลยนะครับ เช่นเดียวกันครับ a เท่ากับ อัลฟา r ทุกทีเนี่ย a เท่ากับเดลต้า v ส่วน t ใช่ป่ะ แต่แต่เดลต้า v มันคือโอเมก้าเดลต้า v คือ v หลังลบ v ก่อนใช่ป่ะครับ v หลังลบ v ก่อนส่วนด้วย t แต่ v หลังคือโอเมก้าหลัง r หลังลบ v ก่อนคือโอเมก้าก่อน r แล้วก็ส่วนด้วย t ดึง r ออกมาครับ เพราะว่า r เท่าเดิม ก็ได้โอเมก้าหลังลบโอเมก้าก่อน ส่วน t แล้วคูณด้วย r ใช่ป่ะ แต่ว่าก้อนนี้มันคืออะไรครับ ก้อนนี้มันคือเดลต้าโอเมก้าส่วน t ซึ่งเดลต้าโอเมก้าส่วน t มันคือนิยามของอัลฟาเลยจริงวะ ก็แทนกลับเข้าไป ดังนั้นเนี่ยจะได้ความสัมพันธ์ว่า a เท่ากับอัลฟา r ตรงนี้ก็คือ ที่น้องต้องจำนะครับ อ่า สำหรับทิศนะครับ ก็คือเราจะใช้กฎมือขวานะครับ เช่น เอ่อ เช่น ถ้ามุมเซตาเนี่ย ถ้าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่จากตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งนี้ กวาดมุมไปได้เซตา เนี่ย พี่ก็เอานิ้วทั้งสี่นิ้วเนี่ย นิ้ว นิ้วทั้งสี่นิ้วชี้ตามทิศทางการเคลื่อนที่ที่ทำให้เกิดมุมเซตา แล้วนิ้วโป้งเนี่ยก็จะชี้ไปในทิศของ ทิศของทิศของเดลต้า เซตา นะครับ ซึ่งเดลต้าเซตาตัวเนี้ยมันจะบ่งบอกถึงทิศของ โอเมก้า เพราะว่าโอเมก้าคือเดลต้าเซตาส่วนด้วย t ใช่ป่ะ ทิศของไอทิศของไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นทิศของเดลต้าเซตานั่นเอง นะครับ ก็เป็นทิศเดียวกัน ใช้กฎของมือขวา อ่า แล้วก็สำหรับทิศของความเร่งเชิงมุมนะครับ ความเร่งเชิงมุมเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ แล้วก็ มีทิศเดียวกับความเร็วเชิงมุมที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น ถ้าความเร็วเชิงมุมเนี่ยมันทิศนี้ ตอนแรกเนี่ยมันทิศนี้ ตอนหลังเนี่ยมันก็ทิศนี้ นะครับ จะพบว่า ตอนหลังเนี่ยมันเยอะกว่าตอนแรกใช่ป่ะ แสดงว่าโอเมก้าหลัง ลบโอเมก้าก่อน ถ้าบวกลบกันแบบเวกเตอร์เนี่ยก็ได้ เดลต้าโอเมก้าใช่ป่ะ ทิศมันก็ยังเป็นทิศนี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยทิศตัวเนี้ยคือทิศของเดลต้าโอเมก้า ซึ่งทิศของเดลต้าโอเมก้ามันเป็นทิศเดียวกับ ทิศของ ความเร่งเชิงมุมนะครับ เพราะว่าความเร่งเชิงมุมคือ เดลต้าโอเมก้าส่วน t ทิศของความเร่งเชิงมุมก็คือทิศของ เดลต้าโอเมก้านะครับ ตรงนี้ก็คือวิธีการหาทิศเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับเรื่อง วงกลมเนี่ยมันก็จะมี หัวข้อที่เกี่ยวกับปริมาณต่างๆเนี่ยที่เราต้องจำได้ อันที่หนึ่งคือการกระจัดนะครับ สำหรับการกระจัดเนี่ย การกระจัดเนี่ย เชิงเส้น เชิงมุม เชิงเส้นเราใช้อะไรครับ การกระจัดเราเราใช้ s ใช่ป่ะ เชิงมุมเราใช้โอเมก้านะครับ หัวข้อต่อไปคือความเร็ว ความเร็วเชิงเส้นเราใช้อะไรครับ เราใช้ v ใช่ป่ะ เชิงมุมเราใช้โอเมก้า อ่ะเชิงมุม เราใช้เซตาพี่พี่เขียนผิด แล้วหัวข้อต่อไปคือความเร่งนะครับ ความเร่งเชิงเส้นเราใช้ ตัว A ใช่ป่ะ เชิงมุมเราใช้อะไรครับ อัลฟา อ่ามาดูต่อไปครับ มวล มวลเนี่ยคือปริมาณที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ มวลคือปริมาณที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ถ้าวัตถุ มีมวลมาก แสดงว่าวัตถุตัวนั้นเนี่ย ถ้าออก ถ้าดันด้วยแรงที่เท่าๆกัน วัตถุตัวนั้นเป็นไงครับ เคลื่อนที่ยากใช่ป่ะ เพราะว่ามวลมันเยอะ นะครับ ในขณะที่ถ้ามวลน้อยออกแรงเท่าๆกัน ก็จะเคลื่อนที่ไปได้ง่ายกว่า ใช่ป่ะ เชิงเส้นเนี่ยคือ m ในในขณะที่เชิงมุมตัวเนี้ย คือ I นะครับ ตัวเนี้ยเราเรียกว่าโมเมนต์ความเฉื่อย เป็นปริมาณที่ต้านการการเคลื่อนที่เชิงมุมนะครับ ซึ่งแต่ละวัตถุแต่ละอันเนี่ยวัตวัตถุแต่ละอันเนี่ยจะพบว่าโมเมนต์ความเฉื่อยไม่เท่ากัน แล้วแต่รูปทรง แล้วแต่รูปทรงนะครับ แต่ว่าไม่น้องน้องน้องไม่จำเป็นต้องจำนะ เพราะว่าเดี๋ยวโจทย์จะกำหนดมาให้เองนะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ เอ็ม อาร์ กำลังสอง เค เอ็ม อาร์ กำลังสองนะครับ K เนี่ยจะเป็นตัวเลข อาจจะเป็น เศษส่วน เช่นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม หรือเป็นจำนวนเต็มก็ได้ เช่นหนึ่ง อย่างเงี้ย M ก็คือมวลของวัตถุนั้นๆ ส่วน R คือ รัศมีนะครับ อ่า แต่ไม่ต้องจำ เดี๋ยวโจทย์จะกำหนดมาให้เอง ถ้าจะจำก็จำว่ามันมักจะอยู่ในรูป K เท่ากับ เค เอ็ม อาร์ square นะครับ ในรูปของโมเมนต์ความเฉื่อย อ่า ตรงเนี้ยคือ คือปริมาณพื้นฐานครับของ ของการเคลื่อนที่เชิงเส้นและเชิงมุม ซึ่งน้องจะเห็นได้ว่าเรื่องเชิงเส้นกับเชิงมุมเนี่ยมันเหมือนว่า ตัวแปรแต่ละแต่ละตัวเนี่ยมันมีพี่น้อง เป็นฝาแฝดกันนะครับ ให้น้องจำความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ดี มันจะล้อกันมาหมดเลย อ่ะต่อไปนะครับ มาอยู่ในเรื่องสมการการเคลื่อนที่บ้าง สมการเคลื่อนที่ พี่จะแบ่งเป็นเชิงเส้น กับเชิงมุมนะครับ จะจะพบว่าเชิงเส้นเนี่ยตอนตอนนี้เราเรียนม.ปลายเนี่ยเชิงเส้นเราจะใช้สี่สูตรหลักที่มีความเร่งคงที่ใช่ป่ะมีอะไรบ้างครับ v เท่ากับ u บวก at S เท่ากับ v บวก u ส่วน สอง t S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองแล้วก็ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง as ใช่ป่ะ ตรงเนี้ยคือเชิงเส้น แต่จะพบว่าเชิงมุมตรงเนี้ย ถ้าเราคิดเชิงมุมนะ มันจะเหมือนเป็นพี่น้องกัน คือ v ตัวเนี้ยเราใช้ตัวโอเมก้า u ตัวเนี้ยเราแทนด้วยโอเมก้าศูนย์บวกด้วย a ก็คืออัลฟา t เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวแปร t เนี่ยเชิงเส้นกับเชิงมุมเนี่ยจะเหมือนกัน ดังนั้นครับน้องเดาได้เลย s เท่ากับ v บวก u ส่วน สอง t ถ้าเป็นเชิงมุมจะเป็นไงครับ ก็เป็นเซตาเท่ากับ v ก็คือโอเมก้าบวก u คือโอเมก้าศูนย์ส่วนสองแล้วก็คูณ t เห็นไหมครับ อ่ะ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองก็เซตาเท่ากับโอเมก้าศูนย์ t บวกหนึ่งส่วนสองอัลฟา t square เห็นไหมครับ ส่วน v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as ก็โอเมก้ากำลังสองเท่ากับโอเมก้าศูนย์กำลังสองบวกสองอัลฟาเซตานั่นเอง การคิดก็เหมือนกันเลย ก็คือเราจะยึดเอาทิศที่ตรงกับทิศของโอเมก้าศูนย์เนี่ยเป็นบวกเสมอ ทิศไหนตรงกันข้ามกับทิศโอเมก้าศูนย์เนี่ยก็เป็นลบ เห็นไหมครับ มันเหมือนเป็นพี่น้องกันอ่ะ อ่า ต่อไปนะ โมเมนตัมครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องโมเมนตัมเนี่ย เชิงเส้นใช้สูตรอะไรครับ P เท่ากับ เอ็ม วี นะครับ เชิงมุม เราใช้สูตรอะไรครับ โมเมนตัมตัวเนี้ยตัว P เนี่ยเราจะแปลงเป็นตัว L น้อง เราแทนโมเมนตัมเนี่ยด้วยตัว L นะครับ เอ็ม วี M ก็คืออะไรครับ M เป็นพี่น้องกับ I ใช่ป่ะ โมเมนต์ความเฉื่อย V เป็นพี่น้องกับโอเมก้า เห็นป่ะ น้อง นะครับ P เท่ากับ เอ็ม วี L เท่ากับ I โอเมก้า ตัวเนี้ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องโมเมนตัม อ่า หรือถ้าน้องจะทำให้เป็นรูปอย่างง่าย คืออะไรครับ คือปกติโมเมนต์ความเฉื่อยเราใช้มันจะเป็นรูป mr square ใช่ป่ะ อาจจะมีตัวเลขข้างหน้าใช่ป่ะครับ ใช่ป่ะ แต่ตรงนี้พี่ไม่เขียน ส่วนโอเมก้าเนี่ย เนื่องจากว่า v เท่ากับโอเมก้า r ใช่ป่ะ โอเมก้าก็เท่ากับ v ส่วน r อย่างเงี้ยครับ ก็แทนค่าไป ดังนั้นจะได้ว่า เอ็ม วี อาร์ เท่ากับ L เนี่ยเห็นป่ะ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของแรงบ้าง แรงตัวเนี้ย อ่า ก็ระยะเชิงเส้นคืออะไรครับ แรงคือสิ่งที่ทำให้เกิดความเร่งใช่ป่ะ ถ้ามีความเร่งเนี่ย ความความเร่งเชิงเส้นคืออะไรครับ ความเร่งเชิงเส้นคือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ คือแรงผ่าน จุดหมุนใช่ป่ะ แต่ว่าถ้ามันถ้ามันเคลื่อนที่แบบหมุนไปด้วย แรงตัวนี้ก็จากซิกมา F มันเป็นพี่น้องกับซิกมา torque ใช่ป่ะครับ M ก็คือ I A ก็คือ alpha ดังนั้นเราก็มาพิจารณากันครับว่า เอ่อมันมี มันมีแรงกี่แรงที่ทำให้เกิด torque เช่น สมมติมีวัตถุอันหนึ่ง นะครับ มีแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ อย่างเงี้ยมากระทำ เราก็ต้องหาระยะนี้ครับ ระยะนี้สมมุติว่าเป็น อาร์ หนึ่ง ระยะนี้เป็น อาร์ สี่ ระยะนี้เป็น อาร์ สาม ระยะนี้เป็น อาร์ สอง เราก็ต้องดูครับว่าอันไหนเนี่ยมันก่อให้เกิดโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกา แล้วเราก็เอามาบวกลบกันนะครับ เป็นซิกมา torque เนี่ย แล้วเราก็จะหาความเร่งเชิงมุมได้ เห็นป่ะ อ่า นะครับ ต่อไปก็คือในเรื่องของพลังงานนะครับ ถ้าในเรื่องของพลังงานจลน์เนี่ย เป็นไงครับ พลังงานศักย์พี่ไม่พูดเพราะมันอยู่นิ่งๆ มันวัตถุมันอยู่นิ่งๆ มันไม่หมุน มันก็ใช้สูตร เอ็ม จี เอช อยู่แล้วใช่ป่ะ แต่ว่านี่พูดนี่พี่พูดถึงพลังงานจลน์นะครับ ถ้าพลังงานจลน์เนี่ย อี เค เชิงเส้นนะครับ กับเชิงมุม อี เค เชิงเส้นเป็นอะไรครับ พลังงานจลน์หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองใช่ป่ะ แต่ถ้าวัตถุมีการหมุนร่วมด้วยเนี่ย อี เค ก็จะเป็น อี เค เชิงมุมใช่ป่ะครับ จากหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง M เป็นอะไรครับ I ใช่ป่ะ V เป็นโอเมก้า square เห็นไหมครับ มันเหมือนกับเป็นพี่น้องกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าน้องจำระยะเชิง ถ้าน้องจำระยะเชิงเส้นได้เนี่ย ก็ ก็ต้องจำระยะเชิงมุมได้ ส่วน ส่วนพลังงาน ศักย์ตัวเนี่ย จะพบว่าพลังงานศักย์เป็นไงครับ วัตถุมันอยู่นิ่งใช่ป่ะ วัตถุมันอยู่นิ่ง ดังนั้นวัตถุหนึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าอยู่นิ่งคือไม่เคลื่อนที่และไม่หมุนเนี่ย แน่นอนว่าเราเนี่ยจะไม่คิดพลังงาน ศักย์ของ ของวัตถุตัวนั้น เพราะว่าพลังงานศักย์ ไม่มีพลังงานศักย์เชิงเส้น ไม่มีพลังงานศักย์เชิงมุมใช่ป่ะครับ เพราะว่าวัตถุมันไม่เคลื่อนที่ พลังงานศักย์คือพลังงานที่ ไม่ก่อให้เกิดการเคลื่อนที่ก็คือหยุดนิ่งนั่นเอง นะครับ จึง จึงพี่จึงไม่พูดถึงพลังงานศักย์โอเคนะ อ่า สรุปก็คือว่าระยะเชิงเส้นกับระยะเชิงมุมเนี่ย มันเป็นพี่น้องกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องจำระยะเชิงเส้นได้ก็สามารถเอามาใช้ในระยะเชิงมุมได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค อ่ามาดูที่โจทย์นะครับ อ่าข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่า ท่อนไม้ท่อนไม้สม่ำเสมอนะ ยาว ถูกตรึงที่จุด C อ่าด้านด้านหลังตรงเนี้ยจะเป็นรูปนะครับ อ่าก็มาเริ่มกันเลยนะครับ แท่งไม้เนี่ยถูกตรึงที่จุด C แล้วก็ ปล่อยแท่งไม้ครับ จุดเนี่ยก็คือจุดที่ปล่อยใช่ป่ะ ถ้าจากโจทย์เนี่ยจุดนี้ก็คือจุดที่ปล่อย ดังนั้นเนี่ยถ้าปล่อยเนี่ย ถ้าแท่งไม้ครับมันหมุนได้คล่องตรงจุดเนี่ย แน่นอนว่า มันจะต้องตกลงมาแน่นอนใช่ป่ะ อ่า เพราะว่ามันมีแรง เพราะว่าแท่งไม้ตัวเนี้ยมันมันมีน้ำหนัก พอมาพอมันมีน้ำหนักเนี่ย มันเกิดอะไรครับ มันเกิดโมเมนต์ใช่ป่ะ เกิดโมเมนต์เพราะว่าจะเห็นได้ว่าแนวของแรงกับ จุดหมุนคือจุดนี้เนี่ย มันไม่ใช่แนวเดียวกัน มันไม่ผ่านกันใช่ป่ะ แสดงว่ามันเกิดโมเมนต์ ซึ่งโมเมนต์คือ F คูณ R เท่ากับ torque ใช่ป่ะครับ นะครับ ก็ แสดงว่ามันเกิดการหมุนแล้ว ถ้ามันเกิดการหมุนเนี่ย เราก็แสดงว่ามันเกิดการเคลื่อนที่ใช่ป่ะ แสดงว่ามันเกิดการเคลื่อนที่ แบบหมุน เราก็ใส่ข้อมูลให้มันครับ ถ้าถ้ามันถ้ามันเริ่มปล่อยที่ตรงนี้ แสดงว่า มันเริ่มจากการหมุน ที่มีความเร็วเป็นเป็นศูนย์ใช่ป่ะ ดังนั้นโอเมก้าศูนย์ก็เป็น ศูนย์เรเดียน per sec อ่ะแล้วเขาบอกว่า อ่าผ่านแนว เอ บี ผ่านแนว เอ บี ก็คือแนวนี้ใช่ป่ะครับ วัตถุตัวเนี้ย จะมี จะมีความเร็วเท่าใด อ่า จะมี ผ่าน เขาถามว่าผ่านมาถึงจุดเนี้ยจะมีความเร่งเชิงมุมเท่าไหร่ ความเร่งเชิงมุมคืออะไรครับ คืออัลฟาใช่ป่ะ โดยที่เขากำหนดมาว่า ตรงเนี้ยนะครับ กวาดมุมไปได้หกสิบองศา แล้วก็ จากตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งเนี้ยใช้เวลาทั้งหมดสองวินาที ดังนั้นก็ใช้หลักการเดิมอ่ะน้อง คือ สมการการที่การเคลื่อนที่ทั้งหมด ถ้าเรารู้ สามตัวแปรในห้าตัวแปร เราก็จะสามารถที่จะ หาคำตอบได้ใช่ป่ะ ห้าตัวแปรในนี้มีอะไรบ้างครับ มีโอเมก้าศูนย์โอเมก้าที เซตาแล้วก็ อัลฟาใช่ป่ะ ล้อมาจากเรื่องเส้นเชิงเส้นแต่ตัวแปรที่เรารู้คืออะไรครับ โอเมก้าศูนย์ t แล้วก็ เซตา เรารู้สามตัวแปร เราต้องการหาตัวนี้ หาได้ยังครับ หาได้โดยตรงเลยใช่ป่ะ ก็แทนค่าไปครับ โอเมก้าศูนย์เป็นศูนย์ t เป็นสองเซตาเป็น หกสิบองศา นะครับ แทนค่าไปครับ ใช้สูตรอะไรดี จะหา อัลฟา ถ้าน้องไม่ ถ้าน้องไม่ มั่นใจหรือว่าน้องยังยังยังไม่ชำนาญเนี่ย น้องแปลงโอเมก้าศูนย์เป็น u v v ก็จะกลายเป็นโอเมก้าใช่ป่ะ t ก็ตัวเดิมเซตาเป็น s แล้วก็อัลฟาเป็น a เนี่ยน้องรู้ u รู้ t รู้ s หา a ใช้สูตรอะไรครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองใช่ป่ะ แล้วน้องค่อยกลับมาแปลงกลับมาอีกทีก็คือ s เนี่ยเป็นเซตา u เป็นโอเมก้าศูนย์ t บวกหนึ่งส่วนสอง a คือ อัลฟา t กำลังสองนะครับ ค่อยแปลงกลับมาอีกทีก็ได้แล้วแต่ เซตาตัวเนี้ยหน่วยต้องเป็นเรเดียน เพราะว่าเราใช้ โอเราใช้โอเมก้าตัวเนี้ยครับหน่วยหน่วยหน่วยเป็นเรเดียนไม่ใช่หน่วยองศานะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาให้มาหกสิบองศาเนี่ยเราต้องทำให้เป็นหน่วยเรเดียนก่อน ใช่ป่ะ ทำให้เป็นหน่วยเรเดียนทำไงครับ สามร้อยหกสิบองศาเป็นสองพายเรเดียนใช่ป่ะหกสิบองศาก็เป็น หกสิบส่วนสามร้อยหกสิบแล้วก็คูณด้วยสองพายเรเดียน โอเมก้าศูนย์เป็นศูนย์ บวกด้วยหนึ่งส่วนสองอัลฟา t คือสองกำลังสอง นะครับ ก็จะพบว่าตัวแปรเนี่ยศูนย์คูณ t ย่อมได้ศูนย์ หกสิบตัดครับได้หก สองส่วนหกได้พายส่วนสามพายส่วนสามเท่ากับ สองอัลฟานะครับ ดังนั้นตอบเลยอัลฟาเท่ากับ พายส่วนหกหน่วยเป็น เรเดียน per sec square นะครับ ก็เป็นคำตอบ โอเค อ่าข้อนี้นะครับ โดยสรุปเนี่ยเป็นข้อแรก ของการเคลื่อนที่เชิงแบบหมุนนะครับ ก็ ก็ใส่ข้อมูลไปให้ครบครับ แล้วก็ทำเหมือนกับเชิงเส้นเลย นะครับ ตรงนี้พี่เป็นการ คือที่พี่เขียนสมการตรงเนี้ยมันไม่ได้ใช้ แต่ว่าตรงเนี้ยคือวิเคราะห์เฉยๆนะครับ ว่าว่ามันเกิดการเคลื่อนที่แบบหมุนได้ยังไง พี่ก็เลยเขียนมาให้น้องดูเฉยๆ ก็ ใส่ข้อมูลไปให้ครบครับ แล้วก็ จะพบว่าเรารู้สามตัวแปรในห้าตัวแปรแล้ว เราก็ สามารถเอามาแทนในสูตรได้เพื่อหาอัลฟา ได้อัลฟาออกมาเป็นพายส่วนหก ที่สำคัญคือน้องเนี่ยอย่าใช้หน่วยองศานะครับ น้องต้องใช้หน่วยเรเดียน เพราะว่าน้องต้องการความเร่งเชิงมุมเป็นหน่วยเรเดียนถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยน้อง ต้องแทนองศาคือหกสิบองศาเนี่ยแปลงให้เป็น พายส่วนสามเรเดียนซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามา หาคำตอบ โอเค ข้อนี้ตอบพายส่วนหกเรเดียน per sec square เป็นคำตอบนะครับ